เอาละครับพี่น้องครับก็ขอต้อนรับผู้ติดตามทุกๆท่านด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่ช่อง เก้าสองเก้าแปด Channel part ของเราในวันนี้นะครับเราจะมาทำเกี่ยวกับหัวข้อที่มีชื่อว่าสำหรับคุณแล้วโกโจซาโตรุคืออะไรแล้วก็คิดเห็นยังไงกับชายคนนี้นะครับซึ่งแน่นอนว่าเราเนี่ยเคยทำเกี่ยวกับคนที่มีความสามารถในระดับไหนของนิ้วสุคุนะไปแล้วใช่ไหมซึ่งสองคนนี้ก็คือตัวของโกโจแล้วก็สุคุนะณเวลานี้เนี่ยคือกระแสดีกว่าพระเอกอีกนะครับลงไปกี่คลิปหรือว่าลงไปคลิปเกี่ยวกับสองคนนี้เนี่ยต้องมีคอมเมนต์แซะเข้ามานิดนึงนะครับผมว่าเฮ้ยพี่เรื่องนี้ใครพระเอกกันแน่วะไอหัวชมพูนั่นเนี่ยตัวประกอบหรือเปล่านะครับผมเราก็เลยจะมาทำเกี่ยวกับว่าใครคิดเห็นยังไงกับโกโจนะครับซึ่งต้องบอกว่ามันมีการเปิดเผยมาในเล่มสิบเนาะซึ่งถ้าใครอยากหาอ่านเนี่ยก็ไปหาซื้ออ่านกันได้นะครับในเล่มสิบจะอยู่หน้าท้ายๆเลยซึ่งถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวไปเริ่มกันเลยดีกว่ากดไลค์ Subscribe กดแชร์แล้วเดี๋ยวลุยกันเลยนะครับฝากแฟนเพจด้วยใครสนใจเรื่องเสื้อก็ติดต่อสอบถามได้นะครับผมแล้วก็เมื่อวานไม่ได้มี spoil เนาะก็เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่าคนที่มีความคิดเห็นเกี่ยวกับโกโจซาโตรุนะครับผมก็จะมีทั้งหมดเนี่ยอยู่ประมาณแปดคนนะครับที่ได้รับการเปิดเผยออกมาอย่างเป็นทางการเนาะแต่เราเนี่ยจะเสริมให้กับทุกคนที่อยู่ในโรงเรียนเลยนะครับผมเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าเราจะเสริมใครบ้างนะครับและจะตรงใจพี่ๆหรือเปล่าซึ่งเดี๋ยวเราเริ่มจากคนที่มีการเปิดเผยคนแรกก่อนละกันนั่นก็คือตัวของยูจิซึ่งมีคำถามนะครับว่าคุณสำหรับคุณแล้วเนี่ยคือโกโจซาโตรุเนี่ยคืออะไรนะครับผมซึ่งตัวยูจิเนี่ยก็ให้คำตอบไปว่าคืออาจารย์นะครับและดูเหมือนว่าถ้าไม่มีอาจารย์เนี่ยป่านนี้ยูจิเองเนี่ยก็คงถูกประหารไปแล้วนะครับผมอะไรประมาณนั้นนะครับสำหรับยูจิเนาะแล้วก็ทางท่านเมกุมิเองเนี่ยก็จะเป็นคนที่สองนะครับที่ให้ความเห็นนะครับผมเกี่ยวกับสำหรับคุณแล้วเนี่ยโกโจซาโตรุคืออะไรซึ่งตัวของเมกุมิเนี่ยเขาให้คำตอบว่าก็เรียกได้ว่าเป็นผู้มีพระคุณนะครับแล้วก็เรียกแบบนั้นเนี่ยก็ได้เหมือนกันนะแต่เมกุมิเนี่ยเขาให้ความเห็นว่าถึงอย่างนั้นเนี่ยอันนี้เนี่ยก็ไม่ได้มีแต่ผมนะที่พูดนะครับผมแสดงว่าโกโจเนี่ยเขาก็เป็นผู้มีพระคุณหลายๆคนนะครับแล้วก็มาถึงตัวของโนบาระนะครับโนบาระเองเนี่ยเขาให้คำตอบว่าพูดตามตรงแล้วนะครับผมตัวของเขาเองเนี่ยก็ไม่ได้รู้จักโกโจอะไรขนาดนั้นแต่พูดได้อย่างเดียวคือก็แค่นี้นะครับผมแล้วก็จะตัดมาเป็นรุ่นพี่ปีสองนะครับไม่ว่าจะเป็นมากิแพนด้าแล้วก็อินุมากินะครับผมมากินี่บ้าก่อนเลยนะครับผมตัวของแพนด้าเนี่ยก็บ้าเหมือนกันนะครับทางด้านอินุมากิเนี่ยก็พูดแซลมอนนะครับผมซึ่งก็ถัดมาเป็นคนต่อไปนั่นก็คือคนที่เจ็ดนะครับจะเป็นทางด้านตัวของนานามินะครับนานามิเนี่ยเขาให้ความเห็นว่าเหลวไหลนะครับแล้วก็เอาตัวเองเป็นใหญ่นะครับผมก็อย่างที่ตัวของนานามิเขาว่านะครับถ้าในเรื่องของความเชื่อถือหรือว่าความไว้วางใจเนี่ยเขาก็ไว้วางใจโกโจนะแต่เขาไม่เคารพนะครับผมก็ตามที่เขาเคยพูดเอาไว้แล้วก็คนต่อไปจะเป็นคนที่แปดนะครับนั่นก็คือโทโด โทโดเนี่ยได้พูดไว้ว่าไม่เห็นจะต้องบอกเลยนะครับก็น่าจะรู้กันดีแล้วก็ลงท้ายด้วยคำว่าไร้เทียมทานนะครับอันนี้เนี่ยคือคนที่มีการเปิดเผยนะครับผมงั้นเดี๋ยวเราจะเสริมคนที่ไม่มีแต่เป็นตัวละครที่อยู่ใกล้ชิดกับโกโจละกันนะครับเริ่มจากที่ครูใหญ่มาซามิจิก่อนละกันนะครับผมซึ่งตัวของครูใหญ่ยากะเนี่ยน่าจะเป็นอารมณ์แบบว่าโมโหโกโจซะส่วนใหญ่อาจจะเป็นแบบว่าหมั่นไส้นะครับผมอาจจะมองในโกโจในมุมมองหมั่นไส้นะครับส่วนทางด้านตัวของคุซาคาเบะเนี่ยก็น่าจะมองโกโจในมุมมองไร้เทียมทานนะครับแล้วก็ทางด้านตัวของอิจิจิเนี่ยก็น่าจะมองโกโจหรือว่ามีความรู้สึกกับโกโจว่าเป็นการหวาดกลัวนะครับน่ากลัวอะไรประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ทางด้านตัวของเยริเพื่อนของเขานะครับที่ณปัจจุบันนี้ก็มีบทอยู่เนาะซึ่งตัวของเยริเนี่ยก็น่าจะมองโกโจในมุมมองที่บ้าเหมือนกันนะครับผมอันนี้เนี่ยไม่รู้นะแต่จากนิสัยของเยรินะครับแล้วก็ยูตะเองเนี่ยไม่ได้ถูกเปิดเผยในตอนนี้ใช่ไหมแต่ผมมองว่ายูตะเนี่ยน่าจะมองโกโจว่าเป็นผู้มีพระคุณนะครับเพราะว่ายูตะเนี่ยเคยมีประสบปัญหานะครับผมสภาวะเดียวกับยูจิเพราะจะถูกประหารนะครับผมและโกโจช่วยไว้ก็น่าจะเป็นผู้มีพระคุณนั่นแหละครับผมแล้วก็ทางด้านฮาคาริเนี่ยก็น่าจะมองโกโจว่าไร้เทียมทานเหมือนกับโทโดนั่นแหละคิราระเองก็ด้วยนะครับผมตรงนี้เนี่ยจะเป็นทางฝั่งของพวกโตเกียวนะครับผมแล้วก็มาทางฝั่งของพวกเกียวโตนะครับเกียวโตเนี่ยทางด้านอาจารย์ใหญ่กาคุกันจิเนี่ยน่าจะมองโกโจว่าเป็นเด็กกวนประสาทนะครับเพราะว่าโกโจเนี่ยชอบมีปากมีเสียงกับแกใช่ไหมแล้วก็ทางด้านตัวของอุตาฮิเมะนะครับอุตาฮิเมะเนี่ยน่าจะรังเกียจโกโจเลยแหละเพราะว่าเขาไม่ค่อยชอบหน้ากันอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็ตัดมาที่นักเรียนปีหนึ่งคนนี้เนี่ยนิตะเราไม่ค่อยได้รู้เกี่ยวกับเขาเนาะแล้วเขาก็ไม่ค่อยเจอโกโจด้วยก็ไม่นับละกันนะครับส่วนทางด้านไมเนี่ยก็น่าจะมองโกโจบ้าเหมือนกับมากิแหละแล้วก็ทางด้านตัวของมุตะนะครับผมหรือว่ามิกามารุที่เราเคยเห็นกันนะก็น่าจะมองว่าโกโจไร้เทียมทานนะครับเพราะว่าดูเป็นคนมีเหตุผลไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับส่วนทางด้านมิวะเองเนี่ยน่าจะมองโกโจว่าเป็นไอดอลนะครับเพราะดูแล้วเนี่ยเขาก็น่าจะชอบโกโจในระดับหนึ่งนะครับแล้วก็ทางด้านคาโมะนะครับผมหรือว่าโนริโทชิคาโมะเนี่ยก็น่าจะมองโกโจว่าเป็นผู้ไร้เทียมทานเหมือนกับโทโดนั่นแหละครับแล้วก็คนต่อไปเนี่ยจะเป็นทางด้านตัวของอีโนะนะครับอีโนะเนี่ยเราก็ไม่เห็นว่าเขาจะมาสนิทสนมกับโกโจเท่าไหร่นะครับเนื่องจากช่วงหลังๆเนี่ยมีการคุยกันบ้างนะครับก็น่าจะมองโกโจในมุมมองเหมือนกับทางด้านนานามิหรือเปล่าที่ว่าเออก็เชื่อใจไว้วางใจอะไรอย่างเงี้ยฝากฝังได้นะครับแต่ไม่เคารพหรือเปล่าอันนี้ก็น่าจะเป็นเหมือนกันเพราะว่าดูเหมือนอีโนะเนี่ยจะเคารพนานามิมากนะครับน่าจะมีแนวคิดใกล้ๆเคียงกันนะครับแล้วก็ทางด้านเมเมเนี่ยอาจจะมองว่าเป็นคนรวยก็ได้นะครับเหมือนโกโจเคยโอนตังให้เขาด้วยนะครับผมแล้วก็ทางด้านตัวของยูกิซึคุโมะเนี่ยยังไม่เคยเห็นเขาคุยกับโกโจนะแต่มันจะมีภาคย้อนอดีตของเกโทใช่ไหมที่ทางด้านยูกิมาหาโกโจนะครับก็น่าจะรู้จักกันอยู่นะครับผมตรงนี้เนี่ยก็จะยังไม่พูดละกันเพราะว่ายังไม่ได้มีแบบว่าเจอกันเท่าไหร่นะครับสำหรับยูกิซึคุโมะนะครับส่วนทางด้านสุคุนะเนี่ยก็อาจจะมองในโกโจในมุมมองที่ว่า กวนตีนก็ได้นะครับเพราะว่าทุกวันนี้ก็ยังกวนใส่กันอยู่นะครับแล้วก็คนอื่นๆเนี่ยไม่น่ามีแล้วนะครับผมเราเน้นแค่นี้นะครับแต่สำหรับเกโทที่เคยอยู่กับโกโจผมมองว่าความรู้สึกของเกโทเนี่ยก็น่าจะมองโกโจเป็นเพื่อนรักคนหนึ่งเลยนะครับผมก็น่าจะเป็นในมุมมองแบบว่าเพื่อนนั่นแหละคุณคิดยังไงกับโกโจใช่ไหมถ้ามีคนถามเกโทแบบนี้เกโทอาจจะบอกว่าก็เป็นเพื่อนสนิทคนหนึ่งก็เป็นเพื่อนรักคนหนึ่งเลยนะครับผมแล้วก็เป็นผู้ไร้เทียมทานคนหนึ่งเลยนะครับอันนี้ในมุมมองของเกโทจากที่ผมสัมผัสถึงตัวละครนี้ได้นะครับแล้วก็จะเพิ่มให้อีกหนึ่งคนละกันก็คือศัตรูเบอร์ที่หนึ่งของโกโจเลยนั่นก็คือตัวของโทจิฟุชิงุโระนะครับสำหรับโทจิเนี่ยผมมองว่าโกโจเองเนี่ยก็ถือว่าเป็นผู้มีพระคุณได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าช่วยเหลือดูแลเมกุมิเนาะแต่เนื่องจากโทจิมันตายไปแล้วมันอาจจะไม่รู้เรื่องนี้นะครับเอาเป็นตอนที่มันเนี่ยยังมีชีวิตและเจอกับโกโจอาจจะมองโกโจว่าเป็นสัตว์ประหลาดคนหนึ่งหรือว่าเป็นคู่ต่อสู้ตัวฉกาจคนหนึ่งเลยนะครับเหมือนกับที่โกโจมองตัวของโทจินั่นแหละที่มองว่าเขาเนี่ยรู้สึกแย่เลยกับนิสัยของโทจินะครับผมก็อาจจะเป็นประมาณเดียวกันนะครับสำหรับคู่นี้เนาะก็เพิ่มให้อีกหนึ่งคนละกันเพราะว่าคนอื่นๆเนี่ยแทบจะไม่มีคนที่แบบว่าใกล้ชิดกับโกโจแล้วนะครับผมก็จะมีช่วงหลังๆก็จะเป็นพวกอาจิเมะแล้วก็ฮานะนะครับหรือว่าทางด้านตัวของฮิกุรุมะอะไรแบบนี้นะครับที่จะมีความสนิทสนมใกล้เคียงกับโกโจนะครับผมก็ที่เหลือเนี่ยน่าจะไม่มีแล้วนะครับแล้วก็ทาคาบะอีกหนึ่งคนแต่ยังไม่ได้ใกล้ชิดถึงขั้นที่ว่าเราจะรู้นะครับว่าพวกเขาเนี่ยคิดเห็นยังไงกับในตัวโกโจนะครับอาจจะเป็นใน way แบบว่าคิดเห็นที่ดูตลกตลกนะครับสำหรับตัวของทาคาบะเนาะแล้วก็ทางด้านฮิกุรุมะเนี่ยอาจจะเป็นใน way แบบว่าทางการนิดนึงนะครับส่วนด้านทางด้านฮานะเนี่ยอาจจะเป็นใน way แบบว่าไม่ค่อยชอบโกโจเพราะว่าณตอนล่าสุดเนี่ยดูเหมือนว่าเขาเนี่ยจะรู้สึกว่าโกโจเนี่ยคิดจะฆ่าสุคุนะแล้วลืมเมกุมิไปหรือเปล่านะครับผมส่วนทางด้านฮาจิเมะเนี่ยต้องมาดูกันนะครับเพราะว่าถ้าโกโจเนี่ยฆ่าตัวของสุคุนะไม่ลงเพราะว่าคิดถึงตัวของเมกุมิเนี่ยตัวของฮาจิเมะอาจจะมีความรู้สึกกับโกโจว่าเก่งก็จริงนะแต่ใจอ่อนเกินไปหน่อยอะไรแบบนี้นะครับผมก็ต้องมารอดูกันสำหรับสี่คนนี้เนาะแล้วก็ถามว่ายังมีคนที่อาจจะมีความรู้สึกเกี่ยวกับโกโจอีกไหมก็มีนะครับผมอย่างตัวของเคนจาคุอย่างเงี้ยเราก็พอคาดเดาได้ว่าเขาเนี่ยจะมีความรู้สึกกับโกโจยังไงนะครับโดยส่วนตัวคิดว่าเคนจาคุน่าจะมีความรู้สึกกับโกโจในรูปแบบว่าตัวเกะกะนะครับผมต้องกำจัดอะไรแบบนี้แล้วก็ทางด้านตัวของอุราอุเมะเนี่ยอาจจะมีความรู้สึกกับโกโจในมุมมองที่แบบว่าเฮ้ยมันเนี่ยดูหมิ่นตัวของสุคุนะนะแบบหมั่นไส้อะไรแบบนี้นะครับแล้วก็จูโซคุมิยะนะครับอาจจะมองโกโจเป็นราวตากผ้าเหมือนเคยนะครับผมที่เคยคิดนั่นแหละแล้วก็โดนโกโจเล่นงานไปนะครับผมก็จะมีประมาณเท่านี้แล้วกันที่เราเสริมเพิ่มเติมเข้ามาให้นะครับสำหรับคนที่ไม่ได้มีเปิดเผยมาในเล่มสิบเนาะอันนี้เนี่ยก็เข้าใจกันด้วยนะครับบางทีอาจจะไม่ตรงใจพี่ๆท่านไหนเนี่ยสามารถคอมเมนต์ในสิ่งที่ตัวเองคิดหรือว่าในมุมมองที่พี่ๆคิดเข้ามาได้เลยนะครับผมก็สำหรับคลิปในวันนี้จะมีประมาณเท่านี้นะครับถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์ด้วยแล้วก็ถ้ามีตรงไหนตกหล่นหรือว่าพูดผิดไงเนี่ยขออภัยด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปเว้ย